เปิดร้านทานราเมงพร้อมเสิร์ฟแล้ว
ครับ เดี๋ยวเราจะเสิร์ฟให้ชิมกันเลยนะครับ
อ่าพร้อมพร้อมนะคะพร้อมนะคะ พร้อมแล้วค่ะ
ครับ รู้จัก พ่อค้าออมสินเรียกตะลอนบอลซีซั่นสอง เป็นคนชอบกินราเมงมากๆโดยเฉพาะราเมงแบบครีมมี่ครีมมี่เข้มข้นจนเคลือบเส้นจนเงา ผมว่ามันมีเสน่ห์ตรงความกลมกล่อมของมัน ใช่ อันแรกแค่นี้ก่อนแค่นี้ก่อน เอาเลยครับ ชอบกินราเมงเพราะว่ามันเป็น ปิดครับ สวัสดีครับพ่อค้าออมสินเดอะเรสตอรองบอลไทยแลนด์ซีซั่นสองนะครับ ออมสินเป็นคนชอบกินราเมงมากๆครับ โดยเฉพาะ น้ำแกงที่มีความ creamy creamy มีความข้นจนเคลือบเส้นจนเงานะครับ ผมว่ามันมีเสน่ห์ตรงที่ว่าในความ ผมว่ามันมีเสน่ห์มากๆตรงที่ว่าในความกลมกล่อมมันจะมีความเรียบง่ายอยู่ในนั้น ก็ ก็อยาก อ่า แล้วอีกอย่าง แค่ซอง แล้วยังทำอร่อยอีกด้วยนะครับ ผมก็คิดว่า ถ้าเราเอาเส้นราเมงแบบ เรา
สวัสดีพ่อค้าออมสินครับ
ครับ สวัสดีครับ
คือเขตน่ะอยากจะ มาบอกว่าวันที่คุณ cooking show ไปอะครับผมผู้คนให้ความสนใจกันมาเยอะมากเลยนะฮะ เขตเองอ่ะในนาม เอฟ ซี เชฟพ่วงไปด้วยพ่อค้าที่เป็นเชฟอะนะ ก็เลยอยากจะมาบอกว่าคุณทำหน้าที่ได้อย่างดีมากเลยนะครับผมนะฮะ
ขอบคุณครับ
สองรอบผู้คนให้มาความสนใจอ่ะ เยอะมากแบบว่าเล่นเลยนะ คือต่างมาแบบว่าเดินมาดูให้กำลังใจด้วย แล้วก็มาเรียกว่าสนับสนุน พ่อค้าด้วยนะครับผมมีอะไรอยากจะบอกกับผู้คนที่มาในงานนี้ไหมครับผมทั้งในบูธที่ยืนอยู่ตรงนี้แล้วก็ในส่วน cooking show ด้วยครับผม
ก็วันนี้ก็ล่วงเลยมาวันที่สามแล้วนะครับ พรุ่งนี้ก็วันสุดท้ายแล้วก็ งานก็จะเป็นนวัตกรรมของอาหารนะครับอยากให้ทุกคนมาสัมผัสภายในงานครับ
อ่า อืม
มีของกินเพียบเลยครับ แล้วก็มีบูธดังๆที่อยู่ในแมคโครนะครับ เยอะแยะเลยครับ อยากให้มาสัมผัสความอร่อยของแต่ละบูธครับผม มากันเยอะๆนะครับ
ถ้าปีนี้ไม่มานี่ก็คือแปลว่าต้องรอปีหน้าเลยนะคะ
ใช่ครับถ้าปีนี้ไม่มาก็รอปีหน้าเลยครับ
นะผมนะคะยังไงก็ฝากนะคะข้าวซอยคนงามด้วยนะคะผมขอย้ำอีกทีนึงเผื่อว่าจริงๆอ่ะคือบอกไปตั้งแต่ในงานที่เซ็นทรัลเวิลด์แล้วแหละแต่ว่าอยากจะรู้อีกทีนึงว่าร้านจริงๆอ่ะอยู่ตรงไหนอะไรยังไงครับผม
ครับ อ๋อ ร้านจริง ๆ อยู่ตลาดอินดี้ปิ่นเกล้าครับ แล้วก็อยู่สายใต้เซ็นเตอร์ครับผม
โอเคครับผมขอบคุณมากนะคะแล้วก็เมื่อวานนี้สุดจริงๆเลยนะฮะได้ไปดูเบื้องหลังมาด้วยพิธีกรน้องใหม่นะฮะท่องสคริปต์แบบว่าจำมาอย่างดีเลยนะฮะแต่ด้วยความที่เป็นมือใหม่ครั้งแรกก็อาจจะมีความตื่นเต้นอยู่นะฮะซึ่งไปกอดูได้นะฮะตอนต้นคลิปนะฮะก็เห็นเห็นกันอยู่นะฮะยังไงก็ขอบคุณนะครับผมสำหรับความพยายามที่ผ่านมานะฮะและทำให้คนเข้ามาในงานเชื่อมั่นแล้วว่าคุณก็เป็นเชฟมืออาชีพได้อีกคนนึงนะครับผม
ครับ ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ